สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ผมก็ จะมากินผัดไทยนะครับ ผัดไทยของเพื่อนผมเองครับ ผมจะมาดูหน้าตาว่าเพื่อนผมมันจะทำผัดไทยได้น่ากินน่าอร่อยแค่ไหนครับ ไปกินกันเลยครับ เปิดมาก่อนครับ โอ้โหดูครับ น่ารับประชิมรับประทานไหมครับ ดูครับ หน้าตา ไปจวดกันเลยมื้อนี้ จัดไปเดี๋ยวลองชิมครับ แต่ผมชอบกินเปรี้ยวๆหน่อยใส่มะนาวไป อื้อหือเข้าตาเลยทีเดียว น้ำเข้าตากินได้ไหม ชิมดูนะครับ คนๆหน่อยมนุษย์หน่อย สุดยอด ราคาไม่แพงครับนะครับ30 บาทมีขายอยู่แถวบ้านผมเนี่ยสุโขทัยครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมมาแวะชิมกันได้ครับ ข้างตลาด ตรงข้ามตลาดน้อยครับข้างวัดเหมืองนานะครับเนี่ยลองเลยนะ มีเครื่องปรุงเนี่ย มีครับมีเครื่องปรุงครับ อร่อยก็อร่อยแล้วไม่ปรุงก็อร่อยครับอร่อยครับอร่อยจริงครับไม่ได้อวยนะ อร่อยจริง ใส่เครื่องปรุงก่อน พริกครับ ใส่พริกก่อน ก็โอเคนะ น้ำตาลหน่อยนึงใส่เข้าไป มันก็อร่อยแล้วแหละแต่ผมอยากปรุงเพิ่ม นะ ไป นี่สีสันหน้าตาน่ากินครับ30 บาทนะ ช่วงนี้ก็โควิดครับผม ไม่อยากออกไปไหนมากซื้อกินบ้านเอง อร่อยฝีมือใช่ไหมครับ นุ่มดี อร่อย อยากรู้อร่อยมากลองมาชิมเองครับมีกุ้ง ไม่ได้หรอ ชื่อร้านคือ ใช่ครับ ชื่อร้าน อะไรดารานะครับ ร้านดารานะครับ ชื่อร้านแม่เขา เราดูกันได้นะครับ ทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับนครอยู่ในเขตนะ เยื้องๆตลาด เล็กตลาดน้อย ข้างวัดบางนาครับผม ครับ คลิปนี้ก็มีอะไรมากมายครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปครับ ขอบคุณครับผม